สวัสดีครับสมาชิกครับมาเจอกับผมครับสไตล์บาโจนะครับในช่อง YouTube นะครับหวยหุ้นบาโจนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาสูตร2ตัวบนมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นสูตร1สูตรปักหลัก10หน่วยบนนะครับเพื่อนๆนะครับที่ผมเอาไปชนหลัก10หน่วย ในงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะเอา6สูตรมาชนกันถ้าเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนี้ผมจะเอาสูตร1มาก่อนครับสูตร1มันจะเข้าโต๊ดเมื่องวดที่ผ่านมานะครับผมเลยเอาสูตร1มาฝากเพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับวิธีคำนวณไม่ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> อย่าน้อยใจนะครับดูตัวเด่นแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่ดูย้อนหลังนิดเดียวเองนะครับแค่ 3-4 งวดเองนะครับวันที่16เดือน12ครับหลัก10ก็จะได้นะครับคำนวณก็จะได้1 2 3นะครับหลักหน่วยก็เป็น1 2 3เหมือนกันนะครับเลขที่ออกนะครับวันที่30เดือน12ก็เป็น7 1 2นะครับก็เข้าตรงๆไปนะครับ วันนี้ครับหลัก10ก็เป็น3 4 5นะครับหลักหน่วยก็เป็น7 8 9นะครับ วันที่17เดือน1ครับออกอะไรครับออก157นะครับ57ก็เข้าตรงๆไปนะครับงวดนี้นะครับคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เป็นหลัก10ก็เป็น0 1 2นะครับเพื่อนๆนะครับหลักหน่วยก็เป็น7 8 9นะครับ7 8 9จับคู่ทั้งหมดก็ได้9ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับจับคู่ได้9ตัวก็เป็น07นะครับ08 09 17 18 19 27นะครับ28แล้วก็29นะครับก็จะได้9ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาครับออกอะไรครับนะครับ ออก0 5 4 6 7 2นะครับ72ก็เข้าตัวโต๊ดนะครับมันเป็น27นะครับงวดนี้ก็จะเข้าตัวโต๊ดนะครับงวดนี้คำนวณครับหลัก10ก็จะได้1 2 3นะครับหลักหน่วยก็เป็น2 3 4นะครับ จับคู่ทั้งหมดก็ได้เข้าชุดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ จับ1 2ครับเพื่อนๆนะครับ1 3นะครับ1 4 2 2 2 3 2 4นะครับ3 2 3 3แล้วก็3 4นะครับเพื่อนๆนะครับจะได้9ตัวนะครับมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับงวดนี้วันที่16เดือน2นี้ครับเพื่อนๆมาดูว่าครับใน9ตัวนี้มันจะมาโต๊ดหรือตรงนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเราฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมด6สูตรนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมเอาสูตร1มาฝากเพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับเอาหลายๆสูตรมารวมกันนะครับเพื่อนๆไปเลขชนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะชนให้ก่อนหวยออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเลขชนปักหลัก10บนนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มาดูครับ เลขทั้ง9ตัวนี้ครับหลัก10หลักหน่วยที่จับคู่กันแล้วนะครับมันจะมาในชุด2ตัวบนหรือเปล่านะครับ ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับและผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับหวยรัฐบาลนะครับสูตรนะครับ มันไม่เสมอไปนะครับสูตรที่มันจะเข้าทุกงวดก็เพื่อนๆต้องใช้วิจารณ์แล้วกันนะครับผมไม่สามารถไปล็อกตัวเลขได้นะครับมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเองนะครับหวังว่าวันที่16เดือน2นี้นะครับเพื่อนๆก็ถูกหวยด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆนะครับเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ